ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะไปแจกลายเซ็นสุด exclusive กันครับผมเพื่อนๆ แต่ว่าการแจกลายเซ็นครั้งนี้จะไม่ได้ไปแจกด้วย character ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณตรงนี้นะครับ พอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมลองแต่งตัวเป็นคนอื่นนะครับผมแล้วไปยืนในกลุ่มคนไทยครับ ปรากฏว่าไม่มีใครจำผมได้เลย <laughs> ทุกคนสงสัยนะว่าเฮ้ย ชื่อ cee zaa มีสัญลักษณ์ไฟ แต่ว่า character ไม่ใช่แบบนี้ ตัวปลอมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนั่นคือความคิดของพวกเขานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะแต่งตัวแบบไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเห็นสัญลักษณ์ partner ปุ๊บเขารู้ได้ทันทีเลย ทุกคนจำจ่ามะพร้าวได้ใช่ไหมครับผมและนี่คือ character ที่เราจะไปแจกลายเซ็นกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายหลักๆของเราจะเป็นเพื่อนๆชาวไทยและก็สปปลาวนะครับผมไม่รู้ว่าจะจำกันได้หรือเปล่านะครับและพวกเขาจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยครับเราต้องภาวนากดจอยเข้ามาขอให้เจอคนไทยเยอะๆนะครับผมเพื่อนๆอันนี้เซิร์ฟอะไรโอ้โหมาที่ฮอยอันประเทศเวียดนามครับเฮ้ยมีคนวิ่งตามเพื่อนๆดูดิ เขาจำเราได้ใช่ไหมเดี๋ยวนะผมลองหยุดดู เอ๊ะ หรือว่าเขาจะวิ่งไปสุ่มอ๋อไม่ใช่เขาวิ่งมาหาเรา กับเบคอนอีกหนึ่งคน อันนี้คนไทยไหมติดธงขนาดนี้จะไทยได้ไงเวียดนามครับเออผมลืมบอกไปเลย Trading Plaza bug ด้วยนะครับผมเพื่อนๆใครที่จะขายของเนี่ยต้องเช็คดูดีๆนะกดดูตรงนี้ก็ได้นะครับผม Server List เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีของที่วางขายเนี่ยน้อยมากๆนะครับโดยปกตินะครับผมเฉลี่ยนะถ้ามีคนเต็มเซิร์ฟหนึ่งร้อยแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับผมของที่มีวางขายเนี่ยจะต้องมากกว่า สองร้อย up นะครับผม Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูกมีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะและมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจแอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ bug ยังไงเวลาเราจะวางขาย unit ใช่ไหมครับในกรณีที่เพื่อนๆวางไปแล้วแล้วกลับเข้ามาใหม่เนี่ยของมันจะไม่ขึ้นนะมันจะไม่ขึ้นตรงนี้คนอื่นเขาจะมองไม่เห็นแต่ว่ามันจะขึ้นที่หน้า sell unit ของเราเพราะฉะนั้นครับเพื่อนๆจะต้องกดออกก่อนแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ครับรวมไปถึงวิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟด้วยเวลาเรากดเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องเอาของออกแล้วใส่ใหม่ทุกครั้งนะครับผมเจอแล้วเจอห้องคนไทยแล้วครับผมขอตัวหน่อยครับเข้ามาถึงก็ขอตัวเลยเหรอ สงสารเบคอนจังเลยอะให้ไปสักตัวก็แล้วกันนะเขามีแค่ตัวระดับ basic นะครับเพื่อนๆเขาชื่ออะไร เก้า เค เค เอส เอส ดี ดี โอเค ส่งมาแล้ว เราจะให้เป็นตัวฟาร์มสำหรับเขานะครับเราต้องขยับมาอีกนิดนึงมายืนแบบเนียนๆเขากำลังคุยกันยืนซ้อนตรงนี้ ดูสิว่าเขาจะจำเราได้ไหม ยังครับผม ยังงงอยู่เอ๊ะแต่ว่ามีคนนี้เริ่มสงสัยแล้วนะครับ ใครให้ตัวผมผมให้คืนสองเท่ามาทุกรูปแบบจริงๆครับผมคนไทย อันนี้เขาน่าจะจำเราได้นะเพื่อนๆเขากระโดด สองสาม ทีแล้วนะครับผมคนนี้นะ เปิด trade หน่อยพี่ นี่ไง เขาจำเราได้แล้วหนึ่งเพื่อนๆโอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเซ็น unit ให้กับเขานะครับ ตัวจริงแม่นสู Hyper Upgrade Titan Speakerman เอามีลายเซ็นด้วย โอเค ลายเซ็นแลกกับลายเซ็น cee zaa อยู่ในเอ่ย Hyper Upgrade Titan Speakerman น้ำตาแทบไหลทุกคน พี่ผมติดตามพี่ตั้งแต่พี่เล่นบาวตาแล้ว ผมให้พี่แลกกับ add เพื่อน เพื่อนเต็มเลยครับผมประเด็นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละทุกคน เอาเป็นว่าผมจะเซ็นให้กับเบคอนนะครับ มาต่อกันใน Trading Plaza บ้างครับผมเมื่อกี้นี้ผมเซ็นจนหมึกหมดเลยนะ เราลองมาดูใน Trading Plaza นะครับ ลองเปลี่ยนเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผม เปลี่ยนเซิร์ฟไปไปสิงคโปร์กันบ้าง แต่จะว่าไปใน Trading Plaza เนี่ย ส่วนของ server list ผมยังไม่เคยเจอไทยแลนด์เลยนะเพื่อนๆ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ว่ามีหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าเซิร์ฟแปลกๆที่เพื่อนๆไม่ค่อยเห็นเนี่ย บางครั้งผมก็เจอ อย่างเช่นฝรั่งเศสนะครับผมมีนะ ตอนเช้าๆเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าติดมาได้ยังไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในส่วนของตรงนี้ไทยแลนด์ก็น่าจะมีแหละ แต่ว่าอาจจะติดยากหน่อยนะครับผมก็คือเจอยากหน่อยตรง server list เนี่ย นี่ทุกคนอินเดียเคยเห็นไหมครับผม เฮ้ย ไปไหนแล้วอ่ะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ ผมเจอเซิร์ฟอินเดียแต่ว่าหายไปแล้ว กดวาร์ปไม่ทันนะครับ วงล้อหมุนสามครั้งสน trade เอ้า คนไทยนี่นะ ลองดูซิ วงล้อหมุนสามครั้ง trade ใช่ไหม เป็นไงนะ่ะ คนประกาศไม่รู้อยู่ไหนครับ สงสารเบคอนเพื่อนๆ เจอวงล้อหมุน trade มาเมื่อสักครู่นี้ ไอ้ก็สแกมเมอร์ร้องไห้ใหญ่เลยโอ้ทำไงดี เราจะช่วยเขาโดยการเซ็น unit ให้กับเขาก็แล้วกันนะครับ
A few moments later.
ผมให้ unit ที่มีลายเซ็นไป สาม ตัวนะครับ เพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้เป็น Exclusive และให้เขาไปต่อยอดเอาเองนะครับ Oh my god Oh my god กันใหญ่เลย ยังไม่หยุด Oh my god อีก Oh my god มาทีละคนสองคน Oh my god อีกแล้ว พอได้แล้วมั้ง Oh my god เนี่ย คนเล่นไปแล้วก่อนหน้านี้ มุกนี้ไม่ต้องเล่นแล้ว Astro Upgrade Titan Cameraman อยู่ไหน เอ้า ลายเซ็นผมหมด แป๊บหนึ่งนะ มีตัวเดียว ผมว่าจะซื้อเก็บไว้หลาย ๆ ตัวอยู่เพื่อนๆสำหรับแอตโตนะครับ แต่รอราคาลงแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวราคาเขาก็จะเหลือสักประมาณ พัน นะครับเพื่อนๆรออัปเดตใหม่ก่อน ตอนนี้ราคายังแรงอยู่ เพราะว่ายังไม่มี Exclusive ใหม่มาไง เอาให้มา สามร้อย gem ด้วย ไม่เอา แต่ว่าให้มาแล้วอะ ใจดีจังเลย Godly เก่าโอเค มีคนไทยมาอีกหนึ่งใช่ไหม เขาชื่อ ห้า ห้า น่าจะเป็นตัวสีเหลืองตัวนี้ คิดว่าน่าจะใช่นะครับผม เพื่อนๆดูนี่ครับ ชื่อ ไอ ดี ชื่อ ไอ ดี โคตรสุดครับผม จำได้ยังไงเนี่ย ถ้าผมตั้งเองนี่คือจำไม่ได้นะครับผม ชื่อ ไอ ดี ยาวขนาดนี้ เจอกลุ่มคนไทยอีกแล้วครับผม ดูสิ เขาจะว่ายังไง มา เอา หมายถึงว่าชวนกันไปเล่นใช่ไหมโอเคขอไปเล่นด้วยคนได้ไหมล่ะ งานเข้าแล้วลืมเอาตัวฟาร์มเงินมามีแต่ตัว damage ล้วนๆเลยนะครับผม เฮ้พวกพวกนายได้เอาตัวฟาร์มเงินมาหรือเปล่าเนี่ย ดูจากลักษณะ unit ที่ใช้แล้วไม่น่าจะมีตัวฟาร์มเงินกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เลือกโหมดนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโหมด Easy นะครับผมแต่ก็ห้ามประมาทโหมด Easy สามคน Toilet ก็จะแข็งแกร่งสามเท่านะครับ ผมรอลงเป็น hyper ทีเดียวเลย สองพัน หรือว่าเราจะวางตัวนี้ก่อน Ghost วาง Ghost ก็น่าจะได้นะ มีคนมีตัวฟาร์มเงินอยู่ ได้อยู่นะครับผมเพื่อนๆแต่เขาไม่เอะใจกันเลยเหรอว่านี่คือ partner นะครับ เหมือนเขาจะไม่รู้กันเลยอะเล่นเฉยเลยเป็นคนไทยทั้งคู่ด้วยนะ เขาคงงงอะว่าเราเป็นใคร ผมคงไม่ต้องลงพี่ใหญ่ไททันแล้วมั้งลาฟเลเซอร์คาเมล่าแมนก็น่าจะเอาอยู่นะครับ โหมด nightmare อะไรไม่รู้เอาสรุปเมื่อกี้เข้ามาไม่เลือกโหมดกันเหรอ ผมงงมากหรือว่าเขาโหลดแล้วมันไม่ขึ้นยังไงเขาถามเรานายอะโอเคจบแมตช์แล้วครับเพื่อนๆผมก็เล่นกับพวกเขาจนจบนะครับผมผมถามพวกเขาว่ารู้จัก partner กันไหมเขาตอบแบบมั่นใจคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก partner รู้จักแต่ยูทูบเบอร์ จริงๆแล้วคอนเทนต์เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ตันครับผม